ไม่มีผักเนาะ
นั่นเด็
อืมไอ้รสน้ำพริกกะปิแกอร่อยมากเลยอะ
ทานข้าวกันค่ะ หลังจากพระ หลังจากที่พระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พระฉันเสร็จแล้วโยมก็
อันนี้ไส้กรอกของ
เออไม่ไม่ใช่ค่ะโยมก็เอ่อรับประทานค่ะ
ไส้กรอกของแม่น้ำทิพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไร
ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ รสชาติโอเคไหมคะ
อร่อย อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
Guten Appetit
Guten Appetit.
ขอให้เจริญอาหารค่ะ
พี่มนต์เกมุเซอร์อะไรเพียหินแก
นิมนต์
Was für Gemüse?
แมลงวันแมลงวัน
เออพวกเออสลัดกุ๊กมาเตะป่ะ
พี่พี่ เพนไม่ไม่ลองไม่ลองสัก
Wer, wer, wer isst Gemüse?
keiner sein muss essen
ไม้อ่ะพี่เพน
Wer isst Gemüse?
เนี่ย
พี่หนูยังไม่ได้กิน
หนวดปลาหมึก
มาคออันไม้หนึ่ง
Wer muss Gemüse essen?
ปลาหมึกเหรอ
Du!
มา
มาคอไม้หนึ่งเอามาให้หนูด้วย
ขอ ขอไม้หนึ่งค่ะ
น้ำพริกกะปิไอ้รสอร่อย
ขอไม้หนึ่ง
ปลาหมึกแม่น้ำทิพย์
ใช่ค่ะ
โอ้มาหลายขนาดวันนี้
ปลา
ยังไม่ต้องรีบ
ใช้แล้ว
Gut.
อุ้ย
Besser für uns.
โอ้โหพี่ขอกระดาษหน่อย
ปลาหมึกปลาหมึก
Ja, Mama.
กระดาษเหรอ
ได้แล้วพี่ พี่เป็น
อุ้ยกินปลาแล้วแมว
แมวกินปลา
กินปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินปลาเหรอ
นั่งนั่งนั่งกินปลาแก
กินปลา อุ้ย
Christine, stell mal, auf den, stell mal in der Küche auf den Tisch.
ฮะ
กล้องแกไปไหน
ไปเอากล้องมานิว
ไม่รู้งาน
เมื่อกี้กล้องอยู่ไหนไหนเห็นที่ไอ้ข้ามมา
ไม่รู้งานเลยว่ะ
กล้องหายแล้ว Handy ist doch oben.
กล้องหายอิ่มอิ่มแล้วกล้อง
ฮะ
Da ist ein Handy.
หาย
ข้ามมา
Weiß ich nicht.
เดี๋ยวโยมก็ถวายขอถวายขนมอาจารย์ไปแล้ว
มา มาถวายอาจารย์เลย
อันนี้ยินดีต้อนรับสู่เยอรมนีนะ
อ่า สาธุสาธุ
คะสาธุอาจารย์
อันเนี้ยอะไร
อันนี้ให้อยู่ต่อเด้อนิมนต์อยู่ต่อเด้อ
หนึ่งสองสามสาธุ
สา ธุ
อ่า
สาธุ
แมวกินปลา
โอ้ยอย่าไปจำนำอย่าไปขายเด้อท่านปลุกเสกให้แล้วน่ะ
อ่าสาธุนะ
อ๋อที่ถูกสองเก้าเหรอ
ปลา
อะไรบาทเหรอ
โอ้ยถุงสวยอ่ะดวงดีนะอุ้ย
เราจะได้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ของวัดนั่นแหละทำบุญวัดไง
มองตาเปล่าดีกว่า
ต้องวน
อะไรเลขเหรอ
ตาโตเลยเนาะ
สี่
มาเลขอะไรบอกนะขายกันต่อหน้าพระเลยอะ
พี่ยุ้ยเบอร์เบอร์ที่ขายมันมันมันใกล้หมดยังอ่ะ
ถ้าไปขายด้านเดียว
แม่ขอข้าวดูเลขดิเลขอะไร
ก็จะ เดียว
ก็ดูเลขไง
เนี่ยมีแต่คนชอบซื้อหวยเดี๋ยวพี่
เนี่ยดูดิ
ยุ้ยก็ขาย
ดูเป็นเลขอะไรไอสบายไตรเฟีย
ซื้อกับพี่ยุ้ย
ลองดูดิ
น่าจะเป็นบ้านแรกที่หลังจากอ่าโควิดเสร็จนะก็มีอาจารย์เดินทางมาจากประเทศไทยด้วยพระอาจารย์ธนสารนะอาจารย์ธนสารมาอยู่ด้วยสามเดือน พวกเราก็อ่าตอนนี้มันยังขอวีซ่าอยู่นะโยมนะก็ให้ท่านมาเป็นเพื่อนเป็นไรก็พรรษานี้อาจจะมีทั้งสามรูปสี่รูปหรือว่ายังไง อย่าให้ขาดนะโยมนะอืม ไปวัดไปวา ตอนนี้ก็มีไมตรีจิตญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ทำบุญทำกุศลบอกเพื่อนต่อๆกันไป อาจจะมีพระสองรูป สามารถที่จะโทรไปวัดได้ตอนนี้หรือว่าเขียนทาง Messenger ทางวัดทางอะไร อยากจะทำบุญนะ ก็รับได้จากโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
กินา
นิกตวานรพันตเทปะ
ทักขิเน